จะหาตัวก่อนว่าแหม่มโพธิ์ดำคือใครเนี่ยนะคะคือณตอนนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าสิ่งที่แหม่มโพธิ์ดำเขียนในเพจของตัวเองหรือโพสต์ในเพจของตัวเองเป็นเท็จถูกไหมคะ
ขณะนี้ส่วนหนึ่งที่โพสต์เนี่ยเอาของข้อมูลของบอยมาโพสต์ซึ่งข้อมูลของบอยที่โพสต์เนี่ยเป็นเท็จแล้วครับ
ค่ะซึ่ง
ครับ
คือการที่คือถ้าสมมติจะผิดเนี่ยแปลว่าของบอยเท็จของคนที่เอาของบอยมาโพสต์เท็จก็เลยเท็จไปกับบอยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เท็จซ้ำแหละครับ
อู้ท่านแล้วตอนนั้นมันเป็นหน้าที่เดี๋ยวเอาชื่อแหม่มโพธิ์ดำทิ้งก่อนค่ะมันเป็นหน้าที่ของประชาชนสักคนที่จะเอาข้อมูลมาโพสต์ต่อเพื่อให้ส่งต่อกันให้เกิดการตรวจสอบมันเป็นหน้าที่ของคนนั้นที่ต้องพิสูจน์ก่อนจะโพสต์ก่อนจะแชร์เหรอคะ
ก็ <laughs> อันนี้นะครับไอ้เรื่องพิสูจน์เนี่ยผมว่าก็ถ้าไปทราบเจตนาไงครับว่า
ค่ะ
มันเท็จอยู่แล้วนะมันถ้าไปทราบเจตนาว่าเท็จแล้วอยากไปโพสต์เนี่ยนะครับก็ เป็นความผิดนะครับแต่ว่าในเรื่องของการ
แล้วตอนนั้นแหม่มโพธิ์ดำจะทราบเหรอคะเอาแหม่มโพธิ์ดำทิ้งงั้นตอนนั้นกอไก่จะทราบเหรอคะว่าแชร์ของบอยมามันจะแปลว่าของบอยเท็จนะ
อันนี้
เชิญท่านค่ะ
เป็นเรื่องที่ผมจะต้องสอบสวนว่าคุณทราบหรือควรจะทราบอยู่แล้วไหม ถูกไหมฮะ
ค่ะ